แบรนด์หรูทรงอิทธิพลระดับโลกที่เปี่ยมไปด้วยความสวยงาม ความเชี่ยวชาญ เรื่องเล่าขานและนวัตกรรม ภายใต้เรื่องราวการเดินทางอันไม่มีที่สิ้นสุดของหนึ่งในผู้นำด้านแฟชั่น ที่ครองอาณาจักรมายาวนานเกือบ2ศตวรรษ นี่คือ Louis Vuitton แบรนด์ผู้ไม่เคยหยุดนิ่ง ย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของ Louis Vuitton ในปี 1854 ขณะนั้นลุยส์วิกตองมาทิเยผู้ให้กำเนิดแบรนด์ Louis Vuitton ยังเป็นเพียงลูกจ้างของโรงงานรับทำหีบและบรรจุภัณฑ์ชั้นสูงในปารีส ซึ่งหลังจากที่เขาได้เรียนรู้กรรมวิธีต่างๆ อยู่นานกว่า 17 ปี ก็เห็นถึงโอกาสในการออกมาทำธุรกิจของตนเอง ด้วยไอเดียการออกแบบ Louis Vuitton Trunk หีบรูปทรงเหลี่ยมตัด มีนวัตกรรมการล็อกเฉพาะตัว พร้อมด้วยคุณสมบัติพิเศษที่เหมาะกับการเดินทางในรูปแบบต่างๆ โดยต่อมาเนี่ยธุรกิจหีบของ Louis Vuitton โด่งดังสุดขีดในบรรดาชนชั้นสูง และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่นักเดินทางที่สัญจรไปมาในยุโรป เรื่องราวการเดินทางของผู้คนได้กลายเป็น inspiration หลักๆของ Louis Vuitton เริ่มเห็นเด่นชัดขึ้นในยุคของหลานชายกาสตงหลุยส์วิกตองที่ได้ผสมผสานความเป็นตัวเองของเขาเนี่ยเข้ากับแบรนด์ ไม่ว่าจะในฐานะศิลปินนักเดินทางและนักสะสมตัวยง ในยุคของกาสตงเนี่ยยังเป็นจุดเริ่มต้นของการ collaboration กลยุทธ์ที่ได้กลายเป็น DNA หลักของแบรนด์ โดยกาสตงเนี่ยก็ได้เชิญศิลปินและดีไซเนอร์มามีส่วนร่วมในการรังสรรค์ผลงาน ซึ่งมีบทบาทอย่างมากในการตีความเรื่องราวบทใหม่ๆ ให้กับ Louis Vuitton นั่นเอง โดยหลังจากที่กาสตองเสียชีวิต อองลีเลอคามิเย่ลูกเขยของตระกูล ก็ได้เข้ามาเปลี่ยน Louis Vuitton จากธุรกิจครอบครัว สู่การเป็น retail store ที่กระจายอยู่ทั่วโลก จนกระทั่งปี 1987 ก็ได้พา Louis Vuitton เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ตัดสินใจผนึกกิจการเข้ากับโมเอตแอชชองดงผู้ผลิตแชมเปญและเฮเนซี่ผู้ผลิตคอนยักษ์ยักษ์ใหญ่ระดับโลก รวมเป็นโมเอตเฮเนซี่หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ LVMH นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ย LVMH ก็ได้ขยายเครือข่ายสินค้าบริการของ Louis Vuitton ให้ใหญ่โตขึ้นทั่วโลก โดย Louis Vuitton เองยังคงเป็นแบรนด์หรูที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก 18 ปีติดต่อกันอีกด้วย ปัจจุบัน Louis Vuitton ยังคงฉีกนิยามแบรนด์หรูพร้อมกับสร้างตำนานบทใหม่ให้กับวงการแฟชั่น ภายใต้การตีความสุดสร้างสรรค์ของเหล่าศิลปิน และการบริหารงานของเหล่า art director ไม่ว่าจะเป็นคิมโจนส์ นิโคลัสแชสเกียเวอร์จินอัลโบหรือจะเป็น art director คนปัจจุบันฟาเรลวิลเลียมส์นั่นเอง แม้จะมีประวัติศาสตร์ยาวนาน แต่ Louis Vuitton ไม่เคยหยุดนิ่ง สามารถรักษาสถานะการเป็นแบรนด์หรูชั้นนำผ่านการนำเสนอสินค้าแปลกใหม่ ทันสมัย ทันสังคม สิ่งนี้กลายเป็นรากฐานสำคัญของแบรนด์ที่ทำให้ผู้คนต่างรอคอยการ collab ใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยล่าสุดแบรนด์ก็ได้สร้างมิติใหม่ที่ตอกย้ำกลยุทธ์การนำเสนอไลฟ์สไตล์ผ่านจักรวาลของ Louis Vuitton ด้วย concept store แห่งแรกในประเทศไทย ที่รวมครบทุกประสบการณ์ภายในพื้นที่เดียว ตั้งแต่ retail store คาเฟ่ร้านอาหารและนิทรรศการบอกเล่าเรื่องราวการเดินทาง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ราวกับว่า Louis Vuitton ยังคงเดินทางต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด